เสีย กษัตรา ออกนะ จากพารามมาเข้าเดิน ดง พระเวสสันดรพระสงฆ์ หลวงเท้าเธอ อุ้มองค์นะพระชาลีชมนางมัทรีแก้วกัลยาอุ้มแก้ว กันหา กุมารีตั้งสันเดชนะพระสามีเอาพระจร ลี เอาในไพรนะที่พากร นาอ่อนนามาเอาเย็น ระยับนะลงไรไร แค่นี้น้อยน้อยหอยกิ่งไม้ มารำวิไล อยู่บนยอดยางสี กษัตริย์นะ สันดับเสียงได้ยินสำเนียงมาแค่นี้นางให้หวนพระไทยมาให้ละคางคิดถึงตุรามมาเรียก ก่อน โอ้แจวแจวว่าเอาแววเสียงได้ยิน สำเนียงมาแค่นี้วอนลองเรียกหัววอย ทำอ้อยอ่อนเที่ยวเร่ร่อนนะ สารจรไพร ลองเรียกหัววะหัววะหัวโวย หัวทำไม ไม่โวยแล้วจะให้เมียชื่นใจ โน่นแน่แน่โน่นโน่นแน่ แน่ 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 แน่แน่เอานะเอาลิงคางเอาบางที่ลม ปั๊มลม ละพายขึ้นต้นต โอ้ยตะเกียบตะกายนะแล้วหายละเหตุ ลอย มัดสีชาลีกัน